สวัสดีครับทุกคน วันนี้มิกจะพาไปดูโดรนที่ไม่ใช่แค่โดรน แต่คือก้าวกระโดดที่ทำให้เครื่องไร้คนขับ บินอยู่ร่วมกับการจราจรอากาศของในเมืองได้จริง พร้อม Endurance แตะ 30 ชั่วโมงขึ้นไป และยิงได้จริงแบบ Sensor to Shooter ครับ ก่อนเริ่มมิกอยากชวนคิดภาพตาม ถ้าวันหนึ่งเราสามารถส่งอากาศยานไร้คนขับ บินจากสนามบินปกติ ยื่น flight plan กับหอบังคับการบิน เหมือนเครื่องที่มีนักบิน แล้วขึ้นไปทำภารกิจเฝ้าทะเล เฝ้าป่า ช่วยค้นหากู้ภัย หรือแม้กระทั่งรบ จากนั้นกลับลงสนามเดิมอย่างปลอดภัย พอจินตนาการได้ใช่ไหมครับว่า ภาพเกมยุทธศาสตร์จะเปลี่ยนไปขนาดไหน เครื่องที่มิกกำลังพูดถึงคือตระกูล MQ9 เจนใหม่ โดยเฉพาะ MQ9B SkyGuardian SeaGuardian Protector ที่เกิดมาเพื่อมาตรฐานความปลอดภัยระดับพลเรือน ตั้งแต่โครงสร้าง ไฟฟ้า Avionics ไปจนถึงระบบ Detect and Avoid ที่คุยกับการจราจรอากาศได้ครับ ทีนี้คำถามคือบินในเมืองทำไมถึงยาก เพราะทุกครั้งที่เครื่องขึ้นสู่น่านฟ้าควบคุม เราต้องตอบให้ได้ 3 เรื่องใหญ่ 1. มาตรฐานความสมควรเดินอากาศ Airworthiness ว่าสร้างและทนทานตามกรอบมาตรฐาน 2. มองเห็นหลบหลีกได้เทียบเคียงนักบินมนุษย์ และ 3. สื่อสารรายงานตำแหน่งกับระบบจราจรได้อย่างโปร่งใสตรวจสอบได้ครับ เจนใหม่แก้โจทย์นี้ด้วย DAA Detect and Avoid ผสาน TCAS ADS-B และ Dual Regard Radar อยู่ในตัว พร้อมการออกแบบตาม NATO Standard 4671 แปลให้เข้าใจง่ายคือ เกิดมาเพื่อขอใบรับรองบินร่วมกับในเมือง ไม่ได้ดัดแปลงทีหลังครับ และเพื่อให้ภาพชัดขึ้น ล่าสุดสหราชอาณาจักรออก Military Type Certificate ให้ Protector RG Mk1 MQ9B แล้ว ชี้ชัดว่าผ่านการประเมินสมควรเดินอากาศ และบินได้โดยไม่ต้องจำกัดพื้นที่ รวมถึงเหนือพื้นที่ชุมชนหนาแน่น นี่คือหมุดหมายครั้งใหญ่ของ UAS ขนาดกลางถึงใหญ่ที่บินในอากาศยานพลเรือนจริงครับ ก่อนหน้านั้น Protector ก็ขึ้นบินในน่านฟ้าอังกฤษมาแล้วตั้งแต่ปลายปี 2023 ถือเป็นสัญญาณว่าเส้นทางรวมกับ ATC จริงๆ มาถึงจุดใช้งานได้แล้ว แล้ว 30 ชั่วโมงสำคัญยังไง มิขอเล่าตรงๆว่าเวลาคืออาวุธครับ ยิ่งบินนานเราก็ยิ่งไม่ยอมหลุดสายตา ความเหนื่อยของลูกเรือย้ายไปอยู่ในห้องควบคุมภาคพื้น แบ่งเวรกันได้ ความเสี่ยงในการหมุนเวียนเครื่อง หมุนเวียนนักบินกลางภารกิจลดลง และที่สำคัญคือต้นทุนต่อผลลัพธ์มักคุมได้ดีกว่า โดยเฉพาะในภารกิจ ISR Maritime Patrol Border Surveillance หรือค้นหากู้ภัย SAR ตรงนี้เรามีภาพรวมง่ายๆ MQ-9A Reaper เดิม Endurance มากกว่า 27 ชั่วโมง ความเร็วสูงสุดประมาณ 240 KTAS เพดานบินทำได้สูงสุดราว 50,000 ฟุต ตามสเปคผู้ผลิต เหมาะกับงาน ISR Strike Classic MQ-9B SkyGuardian คือเจนใหม่ เกิดมาเพื่อพลเรือน Endurance 40 ชั่วโมงขึ้นไป และถูกออกแบบให้integrate กับน่านฟ้าพลเรือน เป็นจุดขายหลักเลยครับ MQ-9B SeaGuardian โฟกัสทะเล รองรับเรดาร์ 360 องศา AIS ESM และทางเลือก ASW Sonobuoy Endurance มากกว่า 30 ชั่วโมง ขึ้นกับ Payload ถ้าให้มิกสรุปง่ายๆ คือ เจนใหม่ทำให้เราเอาโดรนไปทำงานที่เดิมที่ต้องใช้เครื่องที่มีนักบินทั้งฝูง และไม่ต้องปิดน่านฟ้า เพื่อให้มันทำงาน ซึ่งนี่แหละคือคำว่าเกมเปลี่ยน ทีนี้เราลองแกะเทคโนโลยีทำให้บินในเมืองได้แบบที่เข้าใจง่ายๆกันนะครับ 1. DAA คือตาและสมองของเครื่อง คอยตรวจการจราจรรอบตัว แล้วเสนอแผนหลบให้remote pilot ตัดสินใจ หรือดำเนินการอัตโนมัติในกรอบที่กำหนด 2. TCAS ADS-B ภาษาเดียวกับการจราจรอากาศ ใส่ตัวตนและตำแหน่งตัวเองให้ระบบเห็นตลอด 3. โครงสร้างไฟฟ้า ซอฟต์แวร์ตามมาตรฐาน เช่น DO 178 DO 254 มี Lightning Protection Anti De-ice เพื่อความทนทานและความคาดการณ์ได้ในทุกสภาพอากาศครับ อาวุธล่ะ ยิงได้จริงแค่ไหน แพลตฟอร์มนี้เกิดมาเป็น Sensor to Shooter เต็มตัวตั้งแต่ EOIR HD Link Multi Mode Radar ไปจนถึง Precision Guided Munition หลายตระกูล ขึ้นกับประเทศผู้ใช้งานและการบูรณาการ สำหรับ MQ-9A ฝั่งอเมริกันคุ้นเคยกับ Hellfire Paveway JDAM อยู่แล้ว ส่วน MQ-9B ในหลายประเทศกำลังบูรณาการอาวุธของตัวเองครับ แล้วไทยได้อะไรจากบินยาวบินในเมือง ภาพที่มิกเห็นชัดที่สุดคือทะเลชายฝั่ง EEC iuu fishing SAR ภัยพิบัติครับ เราสามารถวางแผนบินจากสนามมาตรฐานเข้าออก FIR ได้เป็นเรื่องปกติในกรอบกฎระเบียบ ไม่ต้องปิดน่านฟ้า ไม่ไปกวนเส้นทางพาณิชย์ การควบคุมอยู่บนโต๊ะปฏิบัติการ แบบที่หมุนกับนักบินภาคพื้นได้ยาวๆ save แรงคน save ชั่วโมง เครื่องที่มีนักบิน และยิ่งถ้าเป็น SeaGuardian ที่ต่อยอด Maritime Sensor ได้ครบ ภาพรวมจะยิ่งคมมากขึ้นครับ ก่อนเข้าตารางมิกขอทวน 3 keyword สั้นๆ เพื่อจับใจความ 1. เวลาเท่ากับ 30-40 ชั่วโมง คืออำนาจการเฝ้า 2. ความปลอดภัยเชิงระบบ DAA ADS-B TCAS มาตรฐาน Airworthiness 3. ผลลัพธ์เท่ากับจากเซ็นเซอร์สู่การตัดสินใจ ยิงที่เร็วและแม่นขึ้น ภายใต้กฎหมายและ ROE ครับ ทีนี้ถึงเวลาสรุปสเปคให้เห็นภาพในตารางเดียวกัน ตารางนี้มิกอยากชวนดู 3 ช่องครับ 1. Endurance จะเห็นว่า MQ-9B ดันตัวเลขไปถึง 30-40 ชั่วโมง ซึ่งแปลเป็นภาษาโจทย์จริงว่าไม่หลุดสายตา 2. คุณสมบัติบินในเมือง ช่องนี้สำคัญสุด ใครมี DAA พร้อม TCAS ADS-B และออกแบบตามมาตรฐาน จะพร้อมยื่น Flight Plan เข้าระบบได้ และ 3. เซนเซอร์ โดยเฉพาะฝั่งทะเลของ SeaGuardian ที่ต่อยอดได้ถึงเรดาร์ 360 องศา AS ESM และทางเลือก ASW ทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมคำว่าเจนใหม่ ถึงไม่ใช่แค่ปีกยาวหรือชั่วโมงบินเยอะขึ้น แต่คือความสามารถอยู่ร่วมกับในเมืองได้จริงครับ เมื่อบินในเมืองได้โลกคอนเซ็ปต์จึงเปลี่ยน จากเดิมที่ UAS ต้องขอพื้นที่จำกัดพิเศษ กลายเป็นขึ้นลงสนามมาตรฐาน ไปกลับผ่าน ATC ตามขั้นตอน ความเชื่อมั่นของผู้เกี่ยวข้องสูงขึ้น เพราะมีกรอบมาตรฐานรองรับ และเคสอังกฤษที่ออกใบรับรองให้ Protector ก็แสดงให้เห็นทิศทางนี้ชัดเจนครับ ถัดมายิงได้จริงในทางปฏิบัติหมายความว่าอะไร หมายความว่าเราย่นระยะเวลาจากพบยืนยันตัวตน PID อนุมัติตาม ROE ยิงได้สั้นลงแบบวินาทีถึงนาที โดยไม่ต้องเรียกแพลตฟอร์มอื่นเสมอไป และแม้ต้องเรียกก็ทำในฐานะตาเป็นหลักที่ให้ข้อมูลแม่นยำขึ้น ระบบสื่อสาร BLOS ผ่านดาวเทียมทำให้คุมได้ไกล และเมื่อภารกิจจบ เรายังเอาข้อมูลกลับไปเรียนรู้เพื่อปรับ SOP ให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ถ้าถามว่าต้นทุนต่อผลลัพธ์คุ้มไหม เราดูจาก 2 หมุดหมายราคาในข่าวเปิด ดีลอินเดีย 31 ลำ MQ-9B มูลค่าประมาณ 3,990 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมแพ็คระบบ support อาวุธ อะไหล่ และอื่น เฉลี่ยหยาบๆระดับ 120 ถึง 130 ล้านดอลลาร์ต่อลำแบบทั้งระบบครับ ดีลไต้หวัน 4 ลำ MQ-9B มูลค่าประมาณ 600 ล้านดอลลาร์ เฉลี่ยประมาณ 150 ล้านดอลลาร์ต่อลำแบบทั้งระบบ อุปกรณ์เกี่ยวข้องจำนวนมาก ตัวเลขนี้สะท้อนว่าค่าเฉลี่ยต่อระบบแปรตามของแถมและขอบเขต support พอสมควรครับ สรุปเชิงภาพใหญ่ ถ้าเราคิดการลงทุนแบบระบบงานไม่ใช่เฉพาะตัวเครื่อง ราคาจะอยู่ระดับ100 ล้านดอลลาร์ต่อระบบ เมื่อรวม GCS LRE เซ็นเซอร์หลัก ลิงก์สื่อสาร อะไหล่ Training Initial Sustainment ซึ่งแลกกับความสามารถคุมเวลา คุมพื้นที่ คุมความเสี่ยงคนได้ดีขึ้นมาก เรามาดูกรอบราคาแพ็ค 12 ลำ ROM คิดเป็นเงินบาท แพ็คประหยัดเหมาะกับการเริ่มต้นระบบ ISR ให้บินงานได้จริงก่อน ขอบเขตมีตัวโดรน 12 ลำ กล่อง EOIR พร้อมเรดาร์พื้นฐาน สถานีควบคุมหลัก 2 ชุด LRE 1 ชุด ลิงก์สื่อสารไกลๆ อะไหล่และการฝึก พร้อม support 3 ปี งบอยู่ราว 1,100 ถึง 1,400 ล้านดอลลาร์ คิดเป็นประมาณ 35,600 ถึง 45,400 ล้านบาทครับ จุดแข็งคือพร้อมขึ้นระบบเร็ว แต่ชุดอาวุธและเซ็นเซอร์ทะเลยังไม่ลึกมาก แพ็กสมดุลถ้าต้องการบิน ISR เต็มกว่า และมี Strike Maritime Option บางส่วน เช่น เรดาร์ขั้นสูงขึ้น ชุดอาวุธนำวิถีเริ่มต้น สถานีลิงก์เพิ่มความพร้อมรบ และยืด support เป็น 5 ปี งบจะขยับเป็น 1,440 ถึง 1,800 ล้านดอลลาร์ หรือราว 46,700 ถึง 58,300 ล้านบาทครับ ข้อดีคือลงภารกิจได้กว้างขึ้นทั้งบกและทะเล โดยไม่หนักงบเท่าแพ็ค top แถวสุดท้ายคือแพ็คจัดเต็ม ถ้าโจทย์หลักคือทะเลและสงครามอิเล็กทรอนิกส์ จะได้เรดาร์ 360 องศา AS ESM ตัวเลือก ASW อย่าง Sonobuoy กับ Processor เพิ่มอาวุธให้ครบ มี GCS Redundancy และ Support 5-7 ปี งบประมาณ 1,800 ถึง 2,200 ล้านดอลลาร์ คิดเป็น 58,300 ถึง 71,300 ล้านบาทครับ จุดเด่นคือพร้อมรบทางทะเลระดับภารกิจชาติ แต่ต้องยอมรับว่าลงทุนสูงสุด สรุปง่ายๆครับ ถ้าอยากเปิดระบบให้บินงานได้จริง เลือกแพ็คประหยัด ถ้าอยาก balance ระหว่าง ISR Strike Maritime ไปแพ็คสมดุล แต่ถ้าเป้าคือทะเล EW ASW ระดับใหญ่ จัดเต็มไปเลย ทั้งหมดนี้เป็น ROM เพื่อเห็นสเกลง่ายๆ และเมื่อเฉลี่ยแบบคิดเร็วจะอยู่แถวๆ 120 ถึง 150 ล้านดอลลาร์ต่อระบบ หรือประมาณ 3,900 ถึง 4,900 ล้านบาทต่อระบบครับ ย้ำอีกครั้งตัวเลขเป็นกรอบเปรียบเทียบทั้งระบบนะครับ ของที่ใส่จริง ระยะเวลา support และปีงบประมาณ จะทำให้ตัวเลขขยับได้พอสมควรครับ แล้วเราจะนำมาประยุกต์ใช้ในไทยได้ยังไง มิกจะเล่าแบบจากปัญหาจริง ไปวิธีแก้ไปผลลัพธ์นะครับ ปัญหาจริง เรือประมงผิดกฎหมาย เรือผู้อพยพ เหตุฉุกเฉินทะเลเกิดแบบไม่เลือกเวลา วิธีแก้บินจากสนามมาตรฐานเข้าออก FIR ปกติ วนเฝ้า 24-30 ชั่วโมงขึ้นไป โดยหมุนเวรทีมควบคุมภาคพื้น ผลลัพธ์คือเห็นก่อนตัดสินใจเร็ว เสี่ยงคนน้อย ค่าใช้จ่ายคุมได้ และเมื่อเกิดเหตุร้าย สามารถเป็นตาหูลิงก์ให้หน่วยจู่โจม กู้ภัยเข้าถึงเป้าอย่างปลอดภัย มิกตอบคำถามสั้นๆท้ายคลิปนะครับ 1. โดรนยิงเองได้เลยไหม คำตอบคืออยู่ที่ ROE กฎหมายและการอนุมัติระดับยุทธการ ไม่ใช่เครื่องตัดสินใจเองครับ คำถามที่ 2 ถ้าสภาพอากาศแย่ล่ะ คำตอบคือโครงสร้างเจนใหม่มี Anti-Ice De-Ice Lightning Protection ออกแบบมาสำหรับการบินทุกสภาพมากขึ้น ในกรอบข้อจำกัดครับ มิกสรุปปิดท้าย 1. เวลาเท่ากับอำนาจ Endurance 30-40 ชั่วโมงขึ้นไป เปลี่ยนสมการการเฝ้าพื้นที่กว้างให้นิ่งขึ้น 2. อยู่ร่วมกับในเมือง DAA TCAS ADS-B และมาตรฐาน Airworthiness ทำให้บินในน่านฟ้าพลเรือนได้ 3. ยิงได้จริง จากเซ็นเซอร์สู่การตัดสินใจ ยิงในวงจรที่สั้นลงและตรวจสอบได้ สุดท้ายถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์เทคโนโลยีทหารแปลเป็นภาษาที่เข้าใจง่าย มิกฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์มุมที่อยากให้มิกเจาะลึกเพิ่มในตอนหน้าได้เลยครับ และเราเจอกันในคลิปหน้าครับ